ผม จะพาท่านผู้ฟังเนี่ยไปพูดคุยนะครับกับพี่น้องประชาชนที่ จังหวัดสตูลนะครับที่ควนกาหลงนะครับ มี พี่น้องท่านผู้ฟังที่ฟังรายการนี่แหละนะครับแล้วให้ข้อมูล เข้ามานะครับ ว่าถนนทางเข้าบ้านเนี่ยนะครับเข้าสวน ที่ใช้บรรทุกขนส่งผลิตผลทางการเกษตรเนี่ยมันลำบากนะครับก็ อยากจะขอช่วยประสานงานให้ข้อมูลบอกแจ้ง ไปถึงหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับได้ร่วมด้วยช่วยกันแก้ปัญหานะครับรายการก็ใช้รายการเป็นการทำหน้าที่สื่อสารเพื่อการพัฒนาไปพูดคุยกับพี่น้องประชาชนนะครับสวัสดีครับน้องครับ
สวัสดีครับผม
เออแนะนำตัวเองสักนิดนะครับให้ท่านผู้ฟังได้ได้รู้จักกันด้วยนะครับบ้านอยู่ที่ไหนเป็นใครแนะนำตัวเองนิดครับ
ครับสวัสดีครับผมธรรมรัตน์อ่อนรักเสียนอุ่นครับผมอยู่หมู่ห้าอุดัยเจริญควนกาหลงครับผม
อ่านะครับเอ่อบอกว่าอยากจะ สื่อสารไปสู่หน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับไปถึงหน่วยงานที่เกี่ยวข้องให้ช่วยทำถนนเล่าเรื่องราวความเดือดร้อนหน่อยครับว่ามันมีปัญหาอะไรอย่างไรนะครับแล้วอยากจะให้ใคร มาช่วยแก้ไขให้กับเราครับเชิญครับ
ครับก็ เป็นเป็นถนนเข้าหมู่บ้านนะครับเป็นถนนเข้าหมู่บ้าน ระยะทางประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย เมตร ซึ่งเป็นถนนลูกรังครับอายุ ของถนนนั้นก็เยอะพอสมควรแล้วนะครับประมาณสามสิบเอ็ดปีแล้ว ปัจจุบันนี้ก็ยังเป็นลูกรังอยู่ ทีนี้หน้าฝนที่ผ่านมาเนี่ย มันโดนน้ำฝน เป็นหลุมนะครับเป็นหลุมขนาดใหญ่ ก็ประมาณระยะทางก็ประมาณสัก สองร้อยเมตร นะครับที่อาการหนักอยู่
โอ้ครับ อืม ไม่เยอะนะครับความจริงแล้ว
ก็ ก็
ระยะทางก็ไม่ได้ยาว
ระยะระยะทางทั้งหมดประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย เมตรนะครับแต่ว่าที่ระยะที่มันหนักๆอยู่ก็ประมาณสองร้อยเมตรครับผม
ถนนนั้นเนี่ยมันเป็นถนนสาธารณะหรือว่าเป็นถนนในพื้นที่ส่วนบุคคลหรือว่าอยู่ใน ที่ดิน อะไรเป็นอย่างไรครับ
เอ่อเป็นถนนสาธารณะครับผมเป็นเป็นความรับผิดชอบขององค์การบริหารส่วนตำบลนะครับเพราะว่า ก่อนหน้านี้ผมผมเคยเชิญผู้สมัครนายกอบจมาดูพื้นที่
ครับ
ท่านก็บอกว่าเป็นความรับผิดชอบขององค์การบริหารส่วนตำบลนะครับผม
อ๋อก็แสดงว่าเป็นความรับผิดชอบของอบต.อุดัยเจริญนะครับ เอ่อ
ครับผมครับผม
ไม่มี ความจริงประสานประสานให้มีการเข้าแผนเพื่อการพัฒนาไว้อบต.อาจจะยังไม่มีงบประมาณ เอ่อประสานไว้ในปีต่อไปไปตามคิวเข้าคิวไว้เนี่ยเคยได้คุยกับทางอบต.ไหมครับได้หารือกันบ้างไหมครับ
ในในส่วนของการเข้าแผนมันมันมีความรับมันมีความเจ้าภาพอยู่อย่างนี้นะครับพี่ว่าความรับผิดชอบของถนนเส้นนี้กว่าง กว่างขวามือนั้นเป็นพื้นที่ของอีกหมู่หนึ่ง พอกว่างซ้ายมือก็เป็นพื้นที่อีกหมู่หนึ่งพอ ท้ายซอยก็เป็นพื้นที่อีกหมู่หนึ่ง
โอ้โห
ทีนี้เวลาเวลา เวลาทำประชามติเนี่ยมันก็มักจะไม่ค่อยมีใครเสนอ ถนนเส้นนี้เข้าไปในแผน และประการหนึ่งตัวผมเองก็ ไม่เคยได้ ได้เข้าไปร่วมเนื่องจากไม่ทราบว่าวันไหนที่เขา จัดทำกันแต่ได้นำเสนอ ผ่านผู้ใหญ่บ้านไปแล้ว หลายรอบแล้วก็ได้จัดทำโครงการเสนออบต.ไปแล้วหนึ่งครั้ง เมื่อ สักประมาณ สามสี่ปีก่อนนะครับ ได้ได้ล่ารายชื่อแล้วก็ส่งโครงการไปยังองค์การบริหารส่วนตำบลไปแล้วรอบหนึ่ง นะครับแล้วก็ได้พูดในที่ประชุมของ องค์การบริหารส่วนตำบล สัญจรไปแล้วรอบหนึ่งครับผม
อ๋อก็แสดงว่าเรามีความพยายามผลักดันเอามาหลายปีแล้วแล้วก็ถนนสายนี้ก็แสดงว่าเป็นถนนสายพิเศษนะครับที่มันคล่อม ระหว่างหมู่บ้านโน้นหมู่บ้านนี้ไม่มีเจ้าภาพที่ชัดเจนมันต้องร่วมกันถึงสองสามหมู่บ้านมันก็เลยทำให้ไม่มีใครเป็นเจ้าภาพที่ชัดเจนนะครับแต่ว่าโดยตัวของน้องบ่าวเองธรรมรัตน์เองเนี่ยก็ ยื่นเรื่องไปทางอบต.แล้วนะครับช่วงนี้อบต.ก็กำลัง เลือกตั้งกำลังจะวางแผนในการหาเสียงกันอยู่ด้วยก็คงต้องเป็น สมัยต่อไปในวาระต่อไปเนี่ยผลกระทบที่ชัดเจนตรงนั้นเนี่ยชาวบ้านอยู่กี่ครัวเรือนกี่หลังคาเรือน คนมากน้อยขนาดไหนเขาจึงอาจจะจัดลำดับไว้ท้ายๆหรือว่าเป็นอย่างไรเกี่ยวข้องอะไรไหมครับ
ครับก็ก็เป็นเป็นเหตุผลหลักเลยแหละครับเพราะว่ามีประชากรอยู่แค่ แค่หกหลังนะครับมีมีชาวบ้านที่เป็นสิทธิ์เป็นเสียงอยู่แค่สิบสองคน ก็เลยก็เลย อาจจะว่าเป็นสิทธิ์เป็นเสียงที่น้อยไปหรือเปล่า แต่จำนวนสวนยางสวนปาล์มนะครับโดยประมาณก็ถึงสามสิบสองแปลงที่ผมนับคร่าวๆนะครับ เพราะฉะนั้นเหตุผลหลักในการในการขนส่งพืชการเกษตรก็ทุกคนก็ใช้ร่วมกันอยู่แล้วทั้งหมู่สี่ทั้งหมู่หนึ่งและก็หมู่ห้าครับผม
ครับครับก็ถือว่ามีความจำเป็นนะครับเพราะว่าสิบสองเสียงก็จำเป็นนะห้าเสียงก็จำเป็นนะครับก็เป็นเสียงห้าเสียงก็ทำให้นายกอบตแพ้ได้เหมือนกันนะครับสองเสียงก็ทำให้แพ้ชนะกันได้เหมือนกันแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยสามสิบสองแปลงของพื้นที่ทางการเกษตรเนี่ยนะครับในการลำเลียงในการขนส่งผลผลิตทางการเกษตรของพี่น้องประชาชนเนี่ยอันนี้สำคัญนะครับก็ก็คิดว่านะครับทางท้องถิ่นเองนะครับก็คงจะให้ความสำคัญในอนาคตนะครับคาดหวังอยากจะฝากอะไรไปถึงผู้สมัครใหม่บ้างก็กำลังจะสมัครกันอยากจะพูดอะไรบ้างครับเชิญครับ
ครับผมก็ก็มีความหวังนะเหมือนมีความหวังเหมือนเหมือนที่พี่พูดนะครับ อยากจะให้จริงๆแล้วผมเคยนำเสนอถนนไปไปสามสามโครงการนะครับในหมู่บ้านจุดนี้แต่ว่า ความคาดหวังนั้น หนึ่งในสามโครงการนี้คาดหวังว่าผู้บริหารคนใหม่ ที่จะเข้ามาบริหารคงจะให้ความสำคัญแล้วก็ จัดลำดับ ไว้ ต้นๆหรือประสานงานมาให้ ให้ตัวผมเองหรือผู้นำหมู่บ้านได้เข้าไป ประชามติหรือประชาคมหรือลงมาประชุมหมู่บ้านบ้าง ก็หวังไว้นะครับหวังไว้ว่า ผู้บริหารคนใหม่คงจะได้จัดลำดับครับผม
ครับผมฟังอสมทนะครับที่เองก็เพิ่งมาจัดรายการที่จังหวัดสตูลนะครับยังไม่ถึงเดือนเลยนะครับเพิ่งมาจัดแล้วก็เพิ่งมาออกอากาศ ส่งข้อความเขาเรียกว่าสื่อสารผ่านมาทางรายการขอความช่วยเหลือผ่านมาทางรายการเนี่ย ฟังรายการแล้วเป็นอย่างไรบ้างมีอะไรที่อยากจะแนะนำ ในการทำรายการบ้างรูปแบบของรายการเป็นอย่างไรบ้างนะครับเล่าให้ฟังหน่อยครับ
ครับผมก็ก็เป็นเป็นการรับฟังโดยบังเอิญเหมือนกันนะครับผมก็โดยบังเอิญครับจริงๆแล้วผมเพิ่งจะย้ายกลับมาที่สตูลนี่เก้าปีนะครับ ก็เมื่อวานนี้แควนเขาเปิดรายการ ทางทางคุณพี่ดีเจก็ให้เบอร์ไลน์มาผมก็ทักไปเมื่อวานเป็นความบังเอิญนะครับเป็นความบังเอิญแล้วก็คิดว่า คิดว่าเป็นรายการที่มีสาระนะครับมีสาระมีประโยชน์ต่อชุมชนนะครับ คงจะได้นำเสนอ เรื่องราวความเดือดร้อนของพี่น้องชาวบ้านผ่านรายการขึ้นไปนะครับไม่ไม่เฉพาะตัวผมเองอาจจะเป็นพ่อแม่พี่น้องที่ว่า ได้รับปัญหาได้รับผลกระทบอยู่ ได้นำเสนอผ่านรายการขึ้นไปเพื่อ เพื่อส่งต่อไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็
ครับ
ก็เป็นความยินดีแล้วก็แล้วก็ดีใจนะครับดีใจที่ที่ได้มีรายการดีๆอย่างนี้เข้ามาในสังคมของเราเพื่อเพื่อพัฒนาสังคมของเราต่อไปครับผม
ในสมัยก่อนเนี่ยอุดัยเจริญเนี่ยผมไปบ่อยนะครับเมื่อก่อนเนี่ยพี่ชำนาญเมฆตรงยังมีชีวิตอยู่นะครับที่ โรงงานผลิตหมอนยางพาราที่อุดัยเจริญนะครับผมก็เข้าไปบ่อยที่โรงงานของสหกรณ์ ที่อุดัยเจริญนะครับผมมาช่วยขายหมอนยางช่วยขายผลิตภัณฑ์ให้พี่ชำนาญเมฆตรงก็ไปเจอตรงนั้นมีที่ทิ้งขยะกองโตเลยนะครับเป็นกลายเป็นที่ทิ้งขยะแล้วขยะเพ่นพ่านเต็มไปหมดเลยตรงนั้นมันอยู่หน้าวัด หน้าวัดอุดัยเจริญพอดีทางเข้าอยู่ในฝั่งตรงกันข้ามก็เป็นอีกจุดหนึ่งตรงนั้นเนี่ยเรื่องของกองขยะที่ตรงนั้นเนี่ยหน้าหน้าสหกรณ์การยางอุดัยเจริญเนี่ยก็เป็นจุดหนึ่งที่มองว่าเป็นปัญหาอยู่นะครับก็ ไว้ มีโอกาสไปแถวนั้นแล้วก็ถ้ามีช่องทางที่จะสื่อสาร ไปถึง ทางอบต.อุดัยเจริญแต่ก็คงจะรอให้เขาเลือกตั้งกันเสร็จก่อนนะครับเพราะว่า ปีงบประมาณนี้เนี่ยการบรรจุแผนงบประมาณบรรจุแผนพัฒนาเนี่ยมันเสร็จไปแล้วก็ต้องก็ต้องรอในแผนงบประมาณปีหน้าแผนงบประมาณปีหน้าก็ต้องรอ นายกที่มาจากการเลือกตั้งใหม่แล้วถ้ามันมีการเลือกตั้งกันเสร็จในเร็วๆนี้เนี่ยผมจะไม่ทิ้งเรื่องนี้จะช่วยประสานให้จะช่วยประสานกับทางอบต.อุดัยเจริญแล้วก็จะคุยกับผู้หลักผู้ใหญ่ ในจังหวัดสตูลเพื่อ ช่วย ให้เข้าไปดูรายละเอียดเรื่องนี้ให้อีกทีนะครับ
ครับผมด้วยความขอบพระคุณครับผม
ครับขอบคุณมากๆครับผม
ครับสวัสดีครับพี่ครับ
ท่าน